สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ย่านาชาแนลค่ะทุกคน ไม่ได้อัดคลิปหลายวันเลยนะคะทุกคน ก็ไม่รู้ว่าจะอัดอะไรลงให้ดูนะคะทุกคน เป็นคนไม่เก่งเรื่องโซเชียลเท่าไหร่นะคะทุกคน ก็อัดเล่นๆลงเล่นๆนะคะทุกคน ไม่ได้มีอะไรมากมายนะคะ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์อีกแล้วนะคะทุกคน เป็นวันหยุดของหลายๆคน ก็เป็นวันทำงานของอีกหลายๆคนเหมือนกันนะคะทุกคน สีผมใหม่นะคะทุกคน วันนี้ก็ทำงานเหมือนเดิมนะคะทุกคน ทำงานเหมือนเดิมนะคะทุกคน เปิดร้านเหมือนเดิมค่ะทุกคน วันนี้มีเรื่องเล่านิดหนึ่ง เมื่อวานมีเพื่อนมาหานะคะทุกคน นั่งคุยนิดหนึ่ง เมื่อวานมีเพื่อนมาหาคนหนึ่ง ซึ่งเพื่อนคนนี้ก็รู้จักกันตั้งแต่คันหน้านะคะทุกคน รู้จักกันตั้งแต่ยังโสดๆอยู่ค่ะ ยังวัยรุ่นกันอยู่นะคะทุกคน ก็เรียนด้วยกัน เพื่อนที่เรียนด้วยกัน ซึ่งเขาก็แต่งงานแล้วก็มีลูกไปแล้วนะคะทุกคน เขาก็จะมาเล่าเรื่องครอบครัวให้ฟัง เขาก็จะบอกว่าแฟนเขาบอกว่าเขานะทำตัวเหมือนป้า แต่ก่อนนะสวยๆน่ารัก ตอนนี้ทำตัวเหมือนป้า ผมเผ้าก็ไม่หวีไม่ทำ เสื้อผ้าก็ไม่ใส่เสื้อผ้าสวยๆ ใส่เสื้อผ้าเก่าๆ ซึ่งเพื่อนก็มีอาชีพเป็นแม่ค้านะคะทุกคน ซึ่งตื่นขึ้นมาขายอาหารตั้งแต่ตี 5นะคะทุกคน เวลากินข้าวยังไม่มีนะ จะต้องดูแลลูก ดูแลสามี ดูแลพ่อสามีอีกนะคะทุกคน เขาก็เลยไม่มีเวลาที่จะมาดูแลตัวเอง เขาก็เลยบอกว่าถ้าอยากให้สวยก็หาเงินมาให้สิ ไม่ต้องให้ทำมาหากินตั้งแต่ตี 5ยันเย็นอะไรประมาณนี้นะคะทุกคน เอาเงินมาที่จะไปซื้อเสื้อผ้าสวยๆใส่ แล้วงานบ้านงานช่องก็ไม่ต้องทำ จ้างแม่บ้านมาทำเลย เขาจะสวยให้ดูอะไรเงี้ยประมาณนี้ ซึ่ง เงินเดือนสามีก็ไม่เคยให้ภรรยานะคะทุกคน เพราะว่าเงินเดือนสามีนี่ไม่พอใช้ยืมภรรยาอีก ซึ่งแม่ ภรรยานี่ก็เป็นแม่ค้านะคะทุกคน ซึ่งจะใช้เงินแบบประหยัด มีเงินให้สามียืมนะคะทุกคน บางทียืมก็ลืมให้ก็มีนะคะทุกคน แต่อยากให้ภรรยาสวย แต่ไม่เคยให้ เงินภรรยาที่ไปซื้อเสื้อผ้านะคะทุกคน ทุกคนผู้ชายทุกคนแปลกนะไม่ใช่ทุกคนนะคะทุกบางคนก็อยากให้ภรรยาตัวเองสวยอยู่เสมอ แต่ไม่เคยให้เงิน มา support เลยนะคะทุกคนก็น่าเห็นใจเพื่อน เพื่อนบอกว่ามันทำได้ถ้าอยากให้สวยแต่ว่า ต้องให้เงินเขามา จะได้ไปแต่งหน้าทำผม จะได้ไปดูแลตัวเองให้สวย แต่นี่เวลาแม้แต่จะกินข้าวก็ยังไม่มีเลยนะคะทุกคน ตื่นเช้ามาก็ เป็นแม่ค้านะคะทุกคนไปค้าร้านอาหารนะมันจะจุกจิกจะ เดี๋ยวจะต้องไปตลาดนะคะ ไปเองด้วยนะคะต้องไปตลาดแต่เช้าเอง แล้วก็ขายของเอง เสิร์ฟเอง ซึ่งจัดการอะไรทุกเองอย่างทุกอย่างก็มีลูกน้องนะคะทุกคนมีผู้ช่วย แต่ผู้ช่วยก็ ไม่ได้ทำได้ทุกอย่างนะคะทุกคน ซึ่งเราเป็นเจ้าของร้านเนี่ยเราต้องทำได้หลายอย่าง ซึ่งบางทีหัดเขาก็ทำไม่เป็น แต่ ดูแล้วเขาก็จะซื่อสัตย์ดีก็เลยต้องยอมรับตรงนี้บางคนเก่งไม่ซื่อสัตย์ก็ลำบากใจอีกนะคะทุกคน นี่แหละปัญหาของแม่บ้านนะคะทุกคน พ่อบ้านอยากให้สวย อยากให้ดูดี แต่ไม่เคย support นะคะทุกคน ไม่ support เรื่องเงินทองแถม เงินเดือนไม่พอใช้แต่ละเดือนต้องมายืมเงินแม่ค้าเนี่ยแหละค่ะทุกคน แล้วก็ยังมีหน้ามาบอกให้แม่ค้าเนี่ยแต่งตัวสวยเหมือนป้า ทำตัวเหมือนป้า มาดูแลตัวเองเสื้อผ้าก็เอาแต่เสื้อผ้าเก่าๆมาใส่อะไรประมาณนี้ ซึ่งแม่บ้านก็ต้อง ดูแลอาหารการกินของลูกนะคะ ซึ่งมันต้องใช้เงินนะคะทุกคนขนม นมเนยเอยเสื้อผ้าใส่ไปโรงเรียนใส่อยู่บ้านใส่ไปเที่ยว จิปาถะนะคะทุกคน ไหนจะต้องทำงานบ้านอีกซักเสื้อผ้า ดูแลที่อยู่อาศัยให้เราอีก ซึ่งพอบ้านทำงานข้างนอก กลับมาถึงบ้านก็ไม่ต้องทำอะไรค่ะ เผลอๆบางทีก็ไปจิบเบียร์กับเพื่อนกับฝูง แม่บ้านนี่ต้องรับภาระหลายอย่างมาก อยากวอนให้พ่อบ้านเห็นใจแม่บ้านบ้างนะคะทุกคน เพราะแม่บ้านนี่งานหนักมาก บางคนน่ะ ก็จะบอกว่า ภรรยาไม่ได้ทำอะไรหรอกค่ะ เป็นแม่บ้านอยู่บ้านไม่เห็นทำอะไรเลยอยู่บ้านเฉยๆ แล้วคนดูถ้วยชามกะละมังทุกอย่างในบ้านมันสะอาดสะอ้านไหมคะ อยู่บ้านเฉยๆ บ้านสะอาดไหม เสื้อผ้าสะอาดไหม นั่นแหละค่ะงานของแม่บ้าน อย่าว่าแม่บ้านอยู่บ้านเฉยๆนะคะทุกคนเขาอาจจะไม่ได้ทำงานตาม แหล่งบริษัท องค์กรองค์การต่างๆนะคะแต่อยู่บ้านในงาน เยอะยิ่งกว่าองค์กรเนี่ยองค์กรยังมีเวลาพักเที่ยงนะคะทุกคน เวลาเย็นก็กลับบ้านนะคะทุกคนแต่งานอยู่ในบ้านไม่มีวันพักทำจนกว่าจะหลับนี่แหละค่ะทุกคน วอนพ่อบ้านเห็นใจแม่บ้านบ้างนะคะทุกคน อย่ามาพูดอยากให้สวยอยากให้แม่บ้านสวยก็หาเงินมา support นะคะทุกคน เขาจะได้สวย วันนี้เขาหาเงินเลี้ยงลูกเลี้ยงดูแลครอบครัว อาหารการกินนะคะทุกคน อะไรที่เครื่องใช้อะไรในบ้านทุกอย่างจิปาถะ แม่บ้านออกทั้งนั้นนะคะทุกคนพ่อบ้านไม่ได้ช่วยนี่พูดถึงว่า บ้าน ของเพื่อนนะคะทุกคนไม่รวมทุกคนนะคะทุกคน ทุกคนพ่อบ้านเขาก็ support ดีนะคะทุกคน แม่บ้านขี้เกียจก็มีนะคะทุกคน สามีให้เงินให้ทองเยอะบ้านช่องก็ไม่กวาดก็มีนะคะสวยอย่างเดียว ก็มีเหมือนกันนะคะทุกคนอันนี้คือ ในชีวิตประจำวันของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันบางคนเขาก็ขยันทั้งสวยทั้งขยัน ดูแลตัวเอง ก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนนะคะแล้วแต่ชีวิตประจำวันของแต่ละครอบครัวนะคะจะไม่เหมือนกันบางครอบครัวก็ดูแลตัวเองดีดูแลซึ่งกันและกันดีนะคะทุกคนให้ความ รักความ อบอุ่นกันดีบางครอบครัวก็ให้กำลังใจกันดีนะคะทุก <laughs> บางครอบครัวก็ เตะเช้าเตะเย็นก็มีนะคะทุกคน บางคนก็กินเหล้าเมายาเพื่อจะมาขู่เอาเงิน ไปทำอย่างอื่นหรือไปมีภรรยาใหม่ไปคบคนอื่นเนี่ยค่ะปัญหาของแม่บ้าน แม่บ้านเนี่ย ทุกข์เยอะนะคะทุกคน ถ้า งานหนักงานเบานี่แม่บ้านสู้นะคะทุกคนบางเจ้านะคะสู้แต่บางเจ้าก็ไม่สู้ แต่ ถ้าคนไปมีคนอื่นเนี่ยอย่า มาใช้อำนาจถ้าว่าเขา ที่เขานิ่งๆใช่ว่าเขาไม่คิดอะไรเลยนะคะทุกคน แม่บ้านเนี่ยอย่านะคะทุกคน บทที่จะโหดก็โหดได้นะบางคนไม่พูดไม่จาก็ไปเลยนะคะทุกคนเขาไม่สนใจคนหรอกเขาจะไม่บอกลาคนสักคำด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นหันหน้ามาคุยกันนะคะทุกคนหันหน้ามาคุยกันปรึกษากันว่า จริงๆปัญหาแบบนี้มันมีเกือบทุกหลังคาเรือนละมั้งคะทุกคน มีพ่อบ้านท่านหนึ่งเคยพูดบอกว่าแม่บ้านตัวเองไม่สวยไม่ดูแลตัวเอง มองแม่บ้านของคนอื่นหรือมองคนอื่นนะดู สบายตาดูสดชื่นตื่นเต้น แต่มองแม่บ้านของตัวเองแล้วหมด ความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่สดชื่นอะไรประมาณนี้ คุณต้องหาเงินมา support ภรรยาของคุณนะคะทุกคน ให้เขาไปเข้าร้านเสริมสวย ให้เขาไป ดูแลตัวเองให้สวย ไม่ใช่ว่าอยากได้เมียสวยแต่ไม่เคย support เลยนะคะทุกคน เพราะฉะนั้น อยากให้เมียสวยต้องดูแลเมียด้วยนะคะทุกคนไม่ใช่ ทิ้งทิ้งขว้างๆ ไม่เอาใจใส่เลย อาหารการกินของกำนัลเล็กๆน้อยๆก็ซื้อมาฝากภรรยาของคุณบ้างนะคะทุกคน บางคนเขาก็ดีอยู่แล้วนะคะทุกคนแต่บาง ท่านถ้ายังไม่ดียังไม่ดูแลครอบครัวตัวเองวันหนึ่งท่านจะเสียใจนะคะทุกคนฝากไว้ให้คิดนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ